ครั้งเมื่อเป็นหมออาสาตอนที่ 9 หนีตาย สถานการณ์ในตอนนี้ราวกับว่าผมกำลังยืนโงนเงนอยู่ยังปากเหวลึก ที่ก้นบึ้งเต็มไปด้วยหลาวเหล็ก มันชูปลายแหลมพร้อมจะเสียบทะลุร่างของใครก็ตามที่ร่วงหล่นลงไป และเครื่องป้องกันเดียวของผมที่มีก็คือ ฟันเชือกเก่าๆที่ขาดหลุดรุ่ยเหลือเพียงบางๆ หากมีลมแรงพัดวูบเข้ามาและผมขยับตัวเพียงนิดเดียว อวสานสุดท้ายของชีวิตก็คงไม่พ้นนอนร่างพรุนเป็นรังผึ้งอย่างไม่ต้องสงสัย ทุกคนนิ่งทึ่งจ้องเขม็งกันปานจะกินเลือดกินเนื้อ ไอ้หัวหน้ามหาโจรคนขนยานั่นเป็นลูกชายของพ่อหลวงเติม มันเป็นคนของหมู่บ้านนี้ แล้วเหตุผลกลใดที่ทำให้ยกพวกมาทำร้ายทำลายร้างสร้างความโกลาหลให้แผ่นดินเกิดได้เล่า คนบ้านเดียวกันอย่างนั้นหรือ เห็นแก่หน้าพ่อหรือ แล้วตอนที่ฉันสูญเสียมีใครเห็นหัวฉันบ้าง หัวหน้าโจรขนยาขบกรามแน่นเค้นเสียงถามก่อนหันไปตวาดใส่พ่อหลวงเติมจนเจ้าตัวสะดุ้ง ตอนกูจมอยู่กับความสูญเสียมีใครหน้าไหนเห็นใจกูบ้าง แต่เรื่องนั้นน่ะมันเป็นอุบัติเหตุ ที่เมียมึงต้องตายมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ตอนนั้นทั้งทหารทั้งคนในหมู่บ้านก็ช่วยกันเต็มที่แล้ว หุบปากไปเลย หัวหน้าโจรตวาดลั่นช่วยเต็มที่หรือ ถ้าลืมเดี๋ยวฉันจะช่วยย้ำความทรงจำให้ เลือดแดงฉานแปดเปื้อนทั้งตัวฉันและเมีย ฉันบาดเจ็บเพราะช่วยพวกทหารนั่นจากความตายแล้วยังไง มันกลับยิงเมียฉันยิงเมียฉันตาย หัวหน้าโจรแผดเสียงแสดงอาการเดือดดาลจนเกือบหักห้ามใจให้ฆ่าพวกเราไม่ไหว มันหันไปสั่งลูกน้องที่ยืนถืออาวุธคุมอยู่รอบด้าน จับพวกมันไปขังซะใครที่คิดขัดขืนพวกมึงฆ่าได้เลย ฆ่าหรือ นี่มึงสั่งฆ่าคนบ้านเดียวกันกับมึงหรือไอ้ตองอู มึงสั่งให้พวกนี้ฆ่าพี่น้องบ้านเดียวกับมึงลงคอเลยหรือ ฉับพลันนั้นหัวหน้าโจรที่ผมเพิ่งได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าตองอูถลันตัวเข้าหาพ่อหลวงเติมกระชากคอเสื้อชายชรารั้งร่างเข้าหากดปลายมีดจ่อคอข่มขู่เสียงเหี้ยม เห็นแก่ที่เลี้ยงดูปูเสือกูมาตั้งแต่เล็กจนโต กูจะเชือดมึงก่อนเลยเป็นคนแรก จะได้ไม่ต้องทนเห็นลูกบ้านอันเป็นที่รักต้องตายต่อหน้าต่อตายังไงล่ะ ลูกพี่ ลูกน้องคนหนึ่งของมันร้องเรียกเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่ปลายมีดนั้นจะเสียบทะลุคอหอยของพ่อหลวงเติมจนมิดด้าม พวกทหารกำลังขึ้นมา เอายังไงดี ได้ยินแบบนั้น สีหน้าของหัวหน้าโจรอ่องตูเปลี่ยนไปทันที จากแดงเรื่อเพราะความโกรธแค้น เปลี่ยนเป็นซีดเผือดอย่างตกใจ แล้วก็ปรับเป็นสยะยิ้มเหี้ยมได้อย่างรวดเร็ว มีเวลาเท่าไหร่ เต็มที่ถ้าไม่มีอะไรไปสกัดก็คงจะถึงนี่พรุ่งนี้สาย เอาไงเลยลูกพี่ ให้ฉันพาคนอื่นๆลงไปสกัดเอาไว้ก่อนไหม ไม่ต้อง อองตูตอบปฏิเสธเสียงเฉียบ ปล่อยให้พวกมันเข้ามาถึงที่นี่แหละ ยังไงมันก็เป็นพวกมียศมีตำแหน่ง หมู่บ้านนี้คงใหญ่พอที่จะกลายเป็นหลุมศพอันทรงเกียรติได้ เอาไอ้พวกนี้ไปขังไว้ เสร็จแล้ววางกำลังรอได้เลย รอเหยื่อที่จะเข้ามาให้ขย่ำ <laughs> ผมพรานสะดุยและพ่อหลวงเติม ถูกฉุดกระชากลากถู ถูกเอาปืนจ่อหัว ตรงขึ้นเขาหลังหมู่บ้านไปพร้อมกับคนอื่นๆ เพียง10 นาทีเศษ กรงไม้ที่ทำเอาไว้อย่างแน่นหนา ไม่มีทางแหกได้ ก็กลายเป็นที่อยู่ของเรา พวกมันใช้เท้าผลักผมจนกระเด็นหัวทิ่ม เพราะไม่ยอมเข้าไปโดยง่ายๆ ไอ้อังเตอร์ ไอ้จันไร มึงมันไม่ใช่คน ชาวบ้านคนหนึ่งลุกพรวด เกาะลูกกรงไม้ตะโกนด่าดังลั่น ลูกเมียของเขาพยายามปรามเหนี่ยวรั้ง แต่ไม่เป็นผล อองตูพยักพเยิดให้หนึ่งในลูกน้องเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วลูกน้องคนนั้นก็พาตัวชาวบ้านที่ตะโกนโหวกเวกออกไป เตะขาให้นั่งคุกเข่าเอามือไพล่หลัง เอาไว้ราวกับนักโทษรอตัดสินประหาร พวกมึงคิดว่าที่กูบอกว่าจะฆ่าเป็นคำขู่สินะ ได้ คนอย่างพวกมึงมันต้องเชือดไก่ให้ลิงดู พูดจบ อองตูก็กดคมมีดลงที่ต้นคอของชาวบ้านคนนั้น เสร็จแล้ววาดข้อมือลากคมมีดจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งช้าๆ เสียงหวีดร้องของชาวบ้านคนนั้นก้องสะท้อนไปทั้งราวป่า ครู่เดียวก็เปลี่ยนเป็นสำลักลิ่มเลือดครอกครอก อองตูปล่อยให้เขานอนชักดิ้นชักงอเหมือนไก่ถูกเชือด เลือดสดๆทะลักไหลสาดไปทั่วจนแดงฉาน ไม่นานก็เหลือเพียงกระตุกน้อยๆ 2-3 ครั้ง แล้วแน่นิ่งไป ลูกเมียของชาวบ้านคนนั้นและคนอื่นๆหวีดร้องด้วยความตกใจหวาดกลัว เงียบ อองตูตวาดลั่น ฉับพลันทั่วทั้งบริเวณก็เงียบกริบ ราวไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ ดูมันแล้วก็สำเนียกให้ขึ้นใจ หากใครหน้าไหน เสือกส่งเสียงเอะอะสักแอะเดียว มึงจะได้มานอนข้างมันในสภาพเดียวกันจำไว้ ส่วนมึง คราวนี้ชี้มือมาที่ผม มึงเป็นหมอ เป็นคนของทางการ กูจะเอาตัวมึงไว้เรียกค่าไถ่คงได้เงินอยู่ไม่มากก็น้อยละ ถ้าไอ้พวกนั้นอยากเห็นความสำคัญของมึงนั่นนะ เราถูกคุมขังราวนักโทษอุกฉกรรจ์ สมุนสองคนที่อ่องตูทิ้งไว้ให้เฝ้าเดินวนเวียนมาข่มขู่อยู่เนืองๆ เมื่อมีเสียงเด็กร้องไห้สะอื้นซิก ตัวพ่อหลวงเติม ซึ่งควรจะเป็น ที่พึ่ง กลับเอาแต่นั่งตาแดงเงียบกริบ ทางด้านพรานสะดุยเองก็เอาแต่นั่งหลับตาพิงลูกกรงไม้ นี่มีเพียงผมคนเดียวละหรือที่พยายามคิดหาทางหนีออกจากที่นี่ วิทยุสื่อสารในกระโจม นั่นเป็นทางรอดเดียวของทั้งพวกเราและกลุ่มทหาร ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นพวกไหนที่กำลังเดินทางขึ้นมาที่นี่ แต่ผมจะไปถึงที่นั่นได้ยังไง ในเมื่อทั่วทั้งร่างกายมีเพียงแขนที่สามารถยื่นออกไปข้างนอกได้อย่างอิสระ โอ้ย จะให้กูมาตายอย่างไร้ค่าที่นี่เนี่ยนะ บัดซบเอ้ย ผมสุดจะอดกลั้นอารมณ์เอาไว้ได้ตะเบงเสียงตะโกนลั่นจนหลายคนพากันสะดุ้ง พรานสะดุยเปิดเปลือกตาขึ้นมองจ้องเขม็งข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งหลับตาเป็นพระประธานเช่นเดิม นั่นยิ่งทำให้ผมเดือดดาลหนัก มึงนี่ถ้าจะไม่รู้จักคำว่ากลัวนะสินะหมอ ลูกสมุนคนหนึ่งของไอ้โจรอ่องตูเอ่ยถามเสียงเหี้ยม แต่ยังติดกลั้วหัวเราะเยาะน้อยๆหุบปากเสีย ถ้ายังไม่อยากตายเหมือนไอ้หมอนั่น เฮ้อ ไม่ลองมาปิดปากกูเองล่ะ ถ้ามึงคิดว่าทำได้นั่นนะ แน่นอน นั่นคือการท้าทายอย่างออกนอกหน้า และมันได้ผลดีเสียด้วย ไอ้สมุนคนนั้นถลึงหน้าตาเหี้ยมปรีมาที่ผม เรามีเพียงซี่ลูกกรงไม้คั่นไว้เท่านั้น ผมขยับถอยห่างพอได้ระยะ ภาวนาว่าขอให้มันกระทำในสิ่งที่ผมต้องการทีเถิด ไวเท่าความคิด สมุนคนนั้นยกเท้าถีบพรวดผ่านซี่กรงไม้เข้ามาอย่างแรง และนั่นเป็นจังหวะของผมทันทีที่ขาของมันติดคา เพราะช่วงขาใหญ่และหนาจนเกินไป ผมคว้าข้อเท้ามันเอาไว้ แล้วออกแรงเหวี่ยงไปในทิศทางฝืนธรรมชาติ นั่นทำให้สะบ้าหัวเข่าของมันเกิดความเสียหายอย่างหนัก เสียงดังกรึกเป็นเครื่องยืนยันได้ดีเยี่ยมว่า แต่นี้ต่อไปไอ้สมุนโจรหน้าโง่ผู้นี้จะเดินอย่างสะดวกโยธินไม่ได้อีก โอ้ย ไอ้ห่านี่มึงทำอะไรกับกูวะ โอ้ย มันร้องออกมาอย่างเจ็บปวดสะบัดกลดาออกมาแทบฟังไม่ได้ซับ จังหวะนั้นพรานสะดุยก็พุ่งเข้ามาหาพร้อมกับความร่วมมืออันโหดร้าย เขาส่งมีดคมกริบที่ใบเล็กเพียงนิ้วเดียวให้ ผมรับมันมาและจัดการปาดเข้าที่พับในข้างนั้นสุดแรง ความคมของมีดบวกแรงชายฉกรรจ์ยังผลให้กางเกงลายพรางเก่าๆเนื้อผ้าบางฉีกขาดและแน่นอนเนื้อหนังเส้นเอ็นเส้นเลือดข้อพับข้างนั้นถูกบั่นลึกจนเห็นกระดูกเลือดสดๆทะลักไหลออกมาปานท่อประปาแตก ทีนี้มึงก็จะตายอย่างทรมาน ผมว่าถลึงตาทำเสียงเหี้ยม พอเลือดของมึงไหลออกมามากพอมึงจะไม่เจ็บไม่ปวด มึงจะเริ่มหนาวและตายไปช้าๆหมอระวังพรานสะดุยตะโกนลั่นกระชากผมให้ล้มหงายมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่ปืนในมือของสมุนอีกคนลั่นเปรี้ยง ระยะปะทะของกระสุนเจาะทะลุเนื้อไม้ท่อนใหญ่เท่าขาเด็ก10 ขวบ ที่ถูกนำมาทำลูกกรงจนแตกกระจาย อย่าขยับนอนนิ่งๆเอาไว้ พรานสะดุยกระซิบเร็วปรือกดศีรษะผมลงกับพื้นโธ่หมอหมอ แรกทีเดียวผมไม่เข้าใจในการกระทำของพรานผู้นี้ แต่แล้วเพียงชั่วเสี้ยววินาทีก็กระจ่างแจ้งได้ทุกอย่าง เล็งจุดตายในครั้งเดียวนะหมอเรามีโอกาสครั้งเดียว พรานสะดุยแซงฟุบหน้าลงใกล้หูผมแล้วกระซิบอีก พี่อังโตเขาก็บอกแล้วแท้ๆว่าอย่าทำอะไรโง่ๆล่อสงายท้องไปแบบนี้ตายห่าไปแล้วมั้ง ไอ้สมุนคนที่ยิงใส่ผมว่าพลางปลดโซ่ล็อกกุญแจเข้ามาดูอาการผม และจังหวะที่มันพลิกผมซึ่งนอนตะแคงแน่นิ่งให้หงายขึ้นมีดเล่มเดิมในมือของผมก็ตวัดฟุบเข้าที่ลูกกระเดือกของมันอย่างแม่นยำ มันสำลักเลือดครอกครอกเซถอยหลังทรุดกายลงกับพื้นพรานสะดุยพุ่งตัวไปฉวยเอาปืนลูกซองจากมือของมันตวัดจับตัวปืนแล้วฟาดเปรี้ยงเข้าที่แผลตรงคออย่างแรงมันผงะหงายท้องร่างเกร็งกระตุกพักใหญ่แล้วก็แน่นิ่งตาเหลือกไปหมอเราต้องรีบแล้วเสียงปืนเมื่อครู่คงเรียกพวกมันกลับมาอีกแน่ พรานสะดุยว่าเร่งค้นตัวหากระสุนปืนจากศพของไอ้ชั่วที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า ส่วนสมุนอีกคนเสียงร้องเริ่มแผ่วลงหาใช่เพราะกำลังจะตายแต่เพราะกลัวถ้าทำอะไรที่เป็นท่าทีจะห้ามหรือรั้งผมและพรานสะดุยมันจะลาโลกเร็วขึ้นกว่าที่เป็น แต่พรานสะดุยไม่ปล่อยให้มันรอดต่อไปได้ซึ่งมันก็เป็นความคิดเดียวกับที่ผมกำลังรำพันอยู่ในใจ เขาขอมีดจากผมปรีเข้าไปหามันแล้วเสียบคว้านคอหอยนั่นเป็นการส่งมันลงนรกด้วยวิธีที่เงียบและง่ายที่สุด พวกเราเร่งออกจากกรงขังและบ่ายหน้าขึ้นเขาเข้าป่าลึก เพียงชั่วไม่กี่นาทีเสียงเอะอะก็ดังขึ้นจากทางด้านล่างซึ่งก็คือสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมนั่น แล้วเสียงที่ว่าเหล่านั้นก็แว่วขึ้นเขาตามหลังเรามาติดๆตามแล้วพรานเอาไงดี นี่อย่างเดียวละหมอที่เราทำได้ในตอนนี้หนีไปให้ไกลที่สุดไอ้สะดุยมึงพาหมอหนีไปก่อนเลยหนีไปให้ไกลที่สุดทางนี้พวกกูจะสกัดเอาไว้เอง จู่ๆพ่อหลวงเติมก็หันมาบอกในสิ่งที่ผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจไม่ใช่ด้วยรูปประโยคมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน แต่เป็นเพราะความหมายที่มันตรงตัวเกินไปต่างหาก ให้พาผมหนีไปก่อนพวกเขาจะสกัดไว้อย่างนั้นหรือ พ่อหลวงพูดอะไรสกัดอะไรหนีไปด้วยกันเถอะเร็ว ไม่หมอ พ่อหลวงเติมปฏิเสธเสียงแข็ง พวกมันต้องการตัวหมอเอาไปแลกกับเงินหมอจะอยู่ที่นี่ไม่ได้หมอจะถูกมันจับตัวไปไม่ได้ยังไงพวกเรากับไอ้อองตุก็เป็นคนบ้านเดียวกันมันคงไม่ใจร้ายฆ่าได้ลงคอหรอก จะบ้าเหรอพ่อหลวงก็เห็นเห็นอยู่ว่าลูกชายพ่อหลวงน่ะเชือดคอชาวบ้านคนนั้นทิ้งอย่างเลือดเย็นแค่เพียงเพราะเขาโวยวายด่าทอ แล้วถ้าลองเราหนีมาได้อย่างนี้มีหรือพวกมันจะปล่อยไว้ ไม่ต้องพูดมากนะหมอ ไอ้สะดุยพาตัวไปเลย ขาดคำพ่อหลวงเติมพรานสะดุยก็คล้องแขนผมแล้วลากให้หนีไปจากตรงนั้นสุดแรงซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่กลุ่มของอองตูตามตัวมาทันพอดีแล้วภาพที่เห็นก็เล่นเอาความเดือดดาลพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ไอ้อองตูนั่นตวัดปืนขึ้นเล็งมาทางพ่อหลวงเติมแล้วมันก็เหนี่ยวไกโดยไม่ยั้งคิด เปรี้ยงสิ้นเสียงปืนร่างของพ่อหลวงเติมก็สะท้านวาบหงายหลังตึงศีรษะซีกซ้ายของพ่อบ้านวัยชราหงายไปทั้งแถบ อำนาจกระสุนลูกซองที่เม็ดตะกั่วทั้งเก้าพุ่งเป็นกลุ่มก้อนพรากอารมณ์หายใจของเขาออกจากร่างในพริบตา ที่ยิ่งกว่านั้นสีหน้าของไอ้อ่องตูดูไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด ชาวบ้านคนอื่นๆต่างหมอบคุดคู้เพราะกลัวตัวเองจะตายไปด้วย ไอ้ชั่วอ่องตูกรอกตามองผมเสียยิ้มเหี้ยมตวาดออกคำสั่งแก่ลูกน้องเสียงดังลั่น ไปเอาตัวมันมา ไปหมอไปพรานสะดุยลากผมให้หนีออกจากตรงนั้นสุดกำลัง พร้อมกันนั้นเราทั้งคู่ก็ต้องก้มหัวหลบหากระสุนที่ถูกสาดกันจ้าละวัน เวลานั้นผมไม่รู้สึกกลัวตายแต่เป็นอยากมอบความตายให้อทรพีนั่นที่ฆ่าพ่อบังเกิดเกล้าของมันโดยไม่เกรงกลัวจะต้องตกนรกหมกไหม เราหนีกันจนกระทั่งมาสุดที่ขอบผา ด้านล่างเป็นน้ำสายน้ำใหญ่ที่ต้นทางมาจากน้ำตก ซึ่งขาวโพลนกระสานซานเซนให้เห็นไกลๆ ไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้ว และไอ้พวกนั้นก็ตามมาทันจนได้ หนีให้รอดนะหมอ หนีไปให้ไกล อย่าให้ถูกจับได้ หาทางลงเขาไปซะ บอกเพียงเท่านั้น พรานสะดุยก็ผลักผมลงจากหน้าผา โดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แรงดึงดูดของโลกพาร่างของผมร่วงหล่นลงอย่างรวดเร็ว ไม่กี่เสี้ยววินาที ร่างของผมก็กระแทกกับผิวน้ำเย็นเยือกอย่างแรง แล้วสติสัมปชัญญะของผมก็ดับวูบไป ภาพเบื้องหน้าที่มามาหายหายเหมือนทีวีดาวเทียมในช่วงมรสุม ประเดี๋ยวพบตัวเองลอยลิ่วลิ่วไปตามกระแสน้ำเย็นเฉียบ ประเดี๋ยวตัวผมเองจมดิ่งถูกพัดอัดกระแทกกับโขดหินด้านใต้ หลายอึกต่อมาหลายอึกที่ผมสำลักน้ำเข้าไป ที่สุดทุกอย่างก็จบสิ้น ผมติดอยู่กับแก่งหินตอนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเวิ้งใด แต่ที่แน่ๆมันไกลจากจุดที่ผมตกมากแน่ๆ เพราะแลไม่เห็นหน้าผา มีเพียงแมกไม้หนาเขียวทะมึนเท่านั้น ผมพยายามโงหัวขึ้นเพื่อให้พ้นจากน้ำที่ปริ่มท่วมจมูก ด้านซ้ายมือเป็นหาดหินที่ลาดขึ้นไปสู่ป่าโปร่ง จากจุดที่ผมอยู่จนถึงที่นั่นไม่ไกลเกินไปกว่าครึ่งเส้น ซ้ำน้ำยังไม่ลึกและแรง มันไหลเอื่อยและท่วมเลยเข่าขึ้นมาเพียงฝ่ามือเท่านั้น แม้จะดูเหมือนง่ายๆ แต่ผมต้องใช้เวลากระเสือกกระสนเกือบ10 นาที แข้งขามันอ่อนระโหยโรยแรง ราวถูกทวงด้วยถุงปูน ที่สุดก็พาตัวเองมานอนแผ่หลาอยู่บนหาดได้สำเร็จ เวรเอ้ย เวรเอ้ย ไอ้ชั่ว ผมตะโกนก้องอย่างเดือดดาล ทั้งให้แก่ความด้อยฝีมือของตนที่ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ ซ้ำยังตกเป็นภาระให้พรานสะดุยต้องพาหนี และอีกหนึ่งคือเดือดดาลให้กับความชั่วชนิดไม่เผื่อแผ่ใครของไอ้อองตู และลูกน้องของมัน ต่อให้มีความเครียดแค้นชิงชังสักเพียงใด ก็ไม่เห็นหนทางที่คนคนหนึ่งจะตั้งใจฆ่าล้างบางหมู่บ้าน หรือสังหารพ่อของตัวเองได้อย่างเลือดเย็นเช่นนี้ หาให้ทั่ว มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เสียงตะโกนแว่วสั่งการดังมาจากที่ไกลๆ พวกมันตามมาถึงที่นี่เร็วป่านนี้เชียวหรือหนีต้องหนีเท่านั้น แม้จะสำเนียกได้ แต่ร่างกายไม่ตอบสนองเสียแล้ว ความที่ไม่ได้กินอะไรเลย และการที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนทำให้ร่างกายของผมอ่อนล้า จนทำได้เพียงนอนแผ่ร้ารอความตายเพียงเท่านั้น ลุกขึ้นเร็ว อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าให้พวกมันจับได้ จู่ๆก็มีเสียงของใครคนหนึ่ง เอ่ยขึ้นจากทางด้านศีรษะ มันเป็นเสียงหวานแว่วของหญิงสาว พร้อมกันนั้น ผมก็รู้สึกว่าถูกช้อนแขนทั้งสองข้างขึ้น และลากกึ่งพยุงเข้าไปในป่า เสียงเอะอะของคนกลุ่มใหญ่ที่เมื่อครู่จวนมาถึงค่อยๆเบาลง ที่สุดก็ไม่ได้ยินใดๆ เป็นใคร จะพากูไปฆ่าหรือ นั่นคือสิ่งที่ผมโพล่งถามออกไป มันเป็นถ้อยคำที่อยู่ในใจทุกประโยค เหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพบมา มันทำให้คิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ หญิงผู้นั้นไม่ได้ตอบว่าใช่หรือปฏิเสธ แต่อย่างใด ยังคงออกแรงฉุดกระชากผมไปเรื่อยๆ ผมกลั้นใจสะบัดจนหลุด แซงเอามือล้วงไปที่ด้านหลังเอว อย่าเข้ามานะ กูมีปืน กูยิงมึงจริงๆนะ ให้เป็นผู้หญิงกูก็ไม่เว้นนะโว้ย หล่อนเอียงหน้าสวยตามแบบฉบับของชาวบ้านด้วยอาการสนเท่ ดวงตากลมโตนั้นฉายแววฉงนอยู่ครู่ แล้วดวงหน้านั้นก็เผยรอยยิ้มน้อยๆที่ดูเป็นมิตรออกมาให้เห็น ไม่ใช่ ข้าไม่ได้คิดจะฆ่าเอ็งเหมือนคนกลุ่มนั้น แล้วกูจะมั่นใจได้ยังไง ผมตวาดถามกลับอย่างเสียมารยาท นอกจากคนบ้านเสือลีแล้ว กูไม่เห็นว่าใครจะเป็นมิตรกับกูเลยสักคน มึงเป็นคนบ้านนั้นหรือเปล่าล่ะ หล่อนโคลงศีรษะให้น้อยๆ ตอบเสียงแผ่วหน้าเปื้อนยิ้มเช่นเคย ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่คนบ้านนั้น ถ้าอย่างนั้น มึงก็ต้องเป็นพวกเดียวกับไอ้อองตู ไอ้พวกโจรชั่วคนโชดนั่น หล่อนยกมือขึ้นปรามเป็นเชิงว่าให้ใจเย็นๆ ข้าเป็นคนบ้านดงหวายน้อย หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งที่อยู่บนเขาลูกนี้ ไม่จริง ผมยังคงยืนกรานตวาดลั่น ไม่เห็นพรานสะดุย หรือพ่อหลวงเขาพูดถึงหมู่บ้านของมึงเลยสักครั้ง อย่ามาโกหก ใจเย็นๆก่อนเถอะพ่อหนุ่มคนเมือง แล้วจู่ๆใครอีกคนก็โผล่ออกมาจากชายป่าด้านข้าง เขาเป็นชายชราท่าทางใจดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่สะกิดใจผมยิ่งนัก หน้าตาของชายชราผู้นั้นช่างคุ้นเสียจริง แต่พยายามนึกอย่างไรก็นึกไม่ออก พระตรีมันพูดจริง มันข้าและคนอื่นๆ เป็นคนบ้านดงหวายน้อย ถ้าจะบอกก็เหมือนพี่น้องกับบ้านดงเสือลี้ไกลๆนั่นแหละนะ ชายชราคนนั้นว่าพร้อมทั้งผายมือไปยังด้านข้าง ฉับพลันนั้น ชายฉกรรจ์รวมทั้งหญิงสาวอีกกลุ่มหนึ่งก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากหลังป่าทึบ ทุกคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบฉบับชาวบ้านบนดอย แต่ไม่อาจระบุได้ว่าเป็นกลุ่มใด และที่สำคัญไม่มีใครเลยสักคนที่ถืออาวุธ เห็นไหมเรามาดี เราไม่มีอาวุธ เช่นเดียวกับเอ็งนั่นแหละพ่อหนุ่มคนเมือง มือที่ซ่อนไว้ด้านหลังนั่นหาได้มีอะไรไหม จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ผมผ่อนความรู้สึกตึงเครียดลงเล็กน้อย นั่นคงเป็นที่สังเกตได้ของชายชราตรงหน้า เขาเผยรอยยิ้มออกมาแล้วกล่าวชักชวนเสียงสุขุม คงเจออะไรมาเยอะเลยสินะ มาเถอะ เข้าไปพักผ่อนที่หมู่บ้านของพวกเราก่อน ไม่ต้องกังวลไปนะ คนพวกนั้นน่ะไม่กล้าเข้ามายุ่มย่ามที่นั่นหรอก หมายความว่ายังไง ผมถามมันเป็นคำถามที่มาจากใจ คนเรามีสิ่งที่กลัวอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจกันทั้งนั้น ต่อให้เป็นคนจิตใจแข็งกระด้างสักเพียงไหน ไงความกลัวก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ด้านใน และเมื่อรู้ว่าที่ไหนมีสิ่งที่ตนเองกลัว หรือไม่กล้าต่อกรด้วย มันก็ไม่แปลกหรอกที่จะหลีกเลี่ยงเสียให้พ้น ข้าพูดถูกไหม รูปประโยคที่ฟังดูราวกับถูกกลั่นกรองออกมาจากหนังสือนวนิยายสักเล่ม ผนวกเข้ากับน้ำเสียงสุขุมนุ่มลึก มันสร้างความมึนงงให้ผมชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลาพักใหญ่ๆ มารู้ตัวอีกที ผมก็เดินต้อยๆตามพวกเขามาจนถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเสียแล้ว ผู้คนในหมู่บ้านให้ความสนใจกับการมาของผมเพียงชั่วประเดี๋ยว เสร็จแล้วก็หันไปใช้ชีวิตตามอัธยาศัยของตนเองต่อ มาทางนี้สิ มาพักเสียที่บ้านข้าก่อนก็แล้วกัน ชายชราผู้นั้นกล่าว แล้วเดินนำผมไปยังบ้านหลังหนึ่ง หญิงสาวที่ลากผมขึ้นมาจากริมตลิ่งหาดหิน เดินตามเขาไปเช่นกัน ส่วนคนอื่นๆต่างแยกย้ายไปทางใครทางมัน บ้านของชายชราผู้นั้นดูใหญ่กว่าหลังอื่นๆ แสดงถึงฐานะที่สูงศักดิ์ ไม่ก็ภาวะความเป็นผู้นำ และดูเหมือนว่าหญิงสาวนางนั้นจะเป็นลูกของเขาแน่ๆ เพราะทันทีที่ไปถึงหล่อนก็พลุบหายเข้าไปในตัวบ้าน ครู่เดียวก็กลับออกมาพร้อมขันน้ำใบเขือง ยื่นให้กับชายชราที่ทิ้งตัวลงนั่งยังแคร่หน้าบ้านด้วยอาการนอบน้อม เอ้า จะมัวยืนทื่ออยู่ทำไมเล่า นั่งก่อนสิ แล้วก็นี่นะน้ำฝนเย็นๆ เขาว่าสั่ง พลางวางขันน้ำลงข้างตัว ผมเองก็ปฏิบัติตามคำสั่งโดยง่าย และเมื่อละเลียดน้ำในขันลงคอ ความชุ่มชื้นราวกับได้เกิดใหม่ก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งสารพางกายอย่างรวดเร็ว ที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ บ้านดงหวายน้อย ข้าเป็นพ่อบ้านที่นี่ เป็นพี่น้องกับพ่อหลวงเติม พ่อหลวงบ้านเสือลิที่เอ็งเพิ่งถูกไล่ล่านี้มานั่นละ ผมถึงบางอ้อในทันที เหตุเช่นนี้แล้ว ผมจึงได้คุ้นหน้าเขานัก ที่แท้เขาก็เป็นพี่น้องกับพ่อหลวงเติมนั่นเอง และทันทีที่นึกขึ้นมาได้ ใจผมก็กระตุกวูบ ป่านนี้พวกนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวพ่อหลวงเติมนั้น ผมเห็นกับตาว่าสิ้นใจหน้าหายไปเลยครึ่งซีก แต่พรานสะดุยกับคนอื่นๆ ยังไม่ทราบชะตาแน่ชัด ไอ้พวกชั่วนั่นมันจะกระทำการสังหารโหดพวกเขาไปแล้วหรือยัง ไม่ต้องกังวลไปหรอก คนอื่นๆยังปลอดภัยดี แม้บางคนจะเจ็บหนัก และถูกจับไปขัง แต่ก็ยังไม่ถึงตาย เรื่องที่พ่อหลวงเติมถูกฆ่าตายนั่นนะพวกเรารู้แล้ว ตอนนี้ใจเย็นก่อนเถอะ ถึงจะอยากสักแค่ไหน เองก็ยังทำอะไรไม่ได้ พักผ่อนเอาแรงเสียให้เต็มที่ กินให้อิ่มนอนให้อุ่น ตื่นมาแล้วจะเอายังไงต่อค่อยว่ากัน ชายชราที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อหลวงบอกเสียงเรียบ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม และแทบจะในวินาทีเดียวกับที่เขาพูดจบ สำรับกับข้าวก็ถูกยกมาให้พวกเรา กลิ่นเครื่องแกงและข้าวสุกหุงสุกใหม่ ช่างเย้ายวนใจผม ซึ่งไม่ได้สัมผัสอาหารมาเป็นวันๆได้ดียิ่งนัก โปรดติดตามตอนต่อไป